ครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่พระธาตุ นาเจงเวงนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันนี้เราก็มาพบ อารยธรรมทางขอมอีกแล้วนะครับ พระธาตุนาเจงเวง พระธาตุ นารายณ์เจงเวงนะครับ ชื่อเต็มนี่นะฮะพระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็นปราสาทหินทราย มีมุกยื่นออกมาทางด้านหน้าเล็กน้อยซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีประตูทางเข้าอยู่ที่มุกนี้เพียงด้านเดียว ส่วนอีก3ประตูเป็นประตูปลอมหรือประตูหลอก ได้ พบแผ่นทับหลังสลักเป็นรูปพระกฤษณะกำลังประลองกำลังกับสิงห์ และหน้าบันเป็นรูปพระศิวะนารายณ์ เป็นรูปพระศิวะนาฏราชฟ้อนรำนะครับ พูดผิดนะฮะ รวมทั้งรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พิจารณาจากลวดลายของทับหลังหน้าบันและเศียรนาค พระธาตุนารายณ์เจงเวง น่าจะได้รับอิทธิพล ศิลปะเขมรสมัยบาปวน มีอายุประมาณราวพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายแช่ไว้นานๆหน่อย จะมีทั้งหมวดภาษาไทยและหมวดภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ พระธาตุ นารายณ์เจงเวงนะครับ นี่นะครับ เป็นปราสาทก่อด้วยหินทรายนะครับ นี่คือความสวยงามของ อารยธรรมโบราณของเรานะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำตอนนี้เวลาประมาณ8 โมงนิดๆนะฮะ8 โมง ครึ่งก็ว่าได้นะครับ ผมถ่าย ผมไม่ได้เอา พาโนรามา360 องศามาติดตั้งนะฮะ ก็เลยต้องใช้มือหมุนเอา ภาพมันอาจจะเคลื่อนไหวหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่า ผมมีโอกาสเดินทางผ่านมา ผมก็อยากจะถ่าย ทำเป็นสารคดีไว้ให้ ท่านที่อยากมาเที่ยวมาชมนะครับ ปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่ จังหวัด สกลนครอำเภอเมืองนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่อำเภอเมือง ตอนนี้ผมกำลังจะเดินรอบๆพระธาตุนะฮะ แล้วเราจะเข้าไปดูว่าคำนมัสการองค์พระธาตุนารายณ์เจงเวง นะครับ เห็นไหมฮะ ท่องนะโม3จบ แล้วก็ตามด้วย อิมัสสมิง อุยยาเน มหากัสเปนะถาปิตัง พุทธอังคระเจติยังศิระสานะมามิ3จบนะครับ อิมัสมิงอุยยาเนมหากัสสเปนะถาปิตัง พุทธ อัง คาระเจติยังศิรสานะมามิ อิมัสมิงอุยยาเนมหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธอัง คาระเจติยังศิรสานะมามิครับสามจบนะครับ นี่นะครับ คือคำนมัสการ พระธาตุนารายณ์เจงเวง เป็น หินทรายนะครับ น่าจะเป็นลักษณะของหินภูเขาไฟสมัยก่อน หินลักษณะนี้ อาจจะมีน้ำหนักเบานะครับเพราะว่า ความเข้มข้นมันจะน้อยหน่อยแต่ว่า ในการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะดีกว่า ที่เราจะใช้ หินล้วนๆนะครับเห็นไหมฮะเห็นมันมีมุกนารายณ์บรรทมสินธุ์ด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ย นี่คือประตูนะครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง เรามาดูอารยธรรมขอมอีกแล้วนะครับวันนี้ ผมก็จะมาถ่ายทำให้ พี่น้องได้รับทราบนะครับนี่คือทางด้านทิศตะวันออกนี่คือด้านทางเข้านะครับผมกำลังเดินทางมา ถ้าจะมานมัสการเราต้องมาทางนี้นะครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ เห็นไหมครับ ทางเข้า นี่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปสักหน่อยนะพี่น้อง เราจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอ้สวยงามมากครับ สวยงามมาก นี่นะฮะ เช้านี้ก็เริ่มมีผู้คนเข้ามานมัสการสักการะแล้วนะครับผม ที่พระธาตุ นารายณ์เจงเวงของเรานะครับ
2 ชั่วโมงอันนั้นอีกแล้วมาคอยอีกแล้ว มันปวด เห็น
นี่นะครับบริเวณโดยรอบของพระธาตุ
พวกเจ้าหน้าที่นี่แล้วพวกพยาบาล
นารายณ์เจงเวงนะครับ <coughs> สวยงามมากครับเป็นหินทราย ด้านนี้ก็เป็นด้านทางเข้านะครับ ผมเดินรอบให้ท่านได้ชมนะครับว่า
เพิ่นว่าสิหลับ
สวยงามขนาดไหนนะครับ
หลับไปป้าลูก แม่ในเฮือนค่ะ แม่ในเฮือนเนาะ ก็บ่ได้เอะใจเลย หมอบ่ขึ้นแล้วเพิ่นว่า ฮะ ทีแรกเพิ่นก็จะว่าให้กิน
โอ้สวยงามมากครับ
มือเพิ่นมือเรา
อารยธรรมโบราณนี่ มีที่ไปที่มาดูประตูนะครับทำด้วยหินทราย และสลัก
จนได้ไป
การเรียงซ้อน ทับก้อนหิน นี่มีเจ้าหน้าที่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทาง ศิลปากรนะฮะเข้ามาดูแลอยู่ สวยงามมากครับ นี่นะครับคือคำนมัสการ ใครมีเวลามาท่องเที่ยวที่สกลนครเชิญแวะเข้ามาเลยนะครับปักหมุดมาที่ อำเภอเมือง จังหวัด สกลนครนะครับ สวยงามมากครับ วัดนี้น่าจะเก่าแก่มากนะครับ ดูอ่านจาก คำจารึกที่บอกไว้ก็ราวๆพุทธศตวรรษที่16ก็หลายร้อยปีแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นอะไรผม น่าจะเป็น ที่พักสงฆ์หรือเปล่าครับ นี่นะครับสวยงามมาก ท่านใดที่อยากมาเที่ยวชมปักหมุดมาได้เลยนะครับที่อำเภอเมือง พระธาตุนารายณ์เจงเวง จังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้องครับ
เอาสิเห็นอะไร เอิ้นหมออยู่ไส
นี่นะครับ ความสวยงามของ อารยธรรม ขอม นะครับ ดังที่ผมอ่านให้ฟังตั้งแต่ต้นนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะว่า เพิ่งจะมาครั้งแรก นะครับ นี่นะครับความสวยงามของพระธาตุนารายณ์เจงเวง คำนมัสการองค์พระธาตุนารายณ์เจงเวงก็มีแล้วนะครับ ถ้าท่านใด สนใจก็เชิญท่านนมัสการได้เลยตามที่ผมได้อ่านให้ฟังนั่นนะครับ ครับผม นั่นคือสายล่อฟ้านะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่กรมศิลป์เขาคงจะ ทำสายล่อฟ้าไว้เพราะว่า มันค่อนข้างจะสูงหรือว่าจะติดไฟไว้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่เห็นมีสายล่อฟ้าอยู่ นี่คือหินทรายนะครับ หินที่เกิดจากภูเขาไฟครับตัวพื้นก็ทำด้วยหินทรายหินลักษณะนี้จะมีน้ำหนักเบา เนื่องจากว่ามันมีโพรงอากาศอยู่ข้างใน สะดวกแก่การเคลื่อนย้ายและนำขึ้นมาเรียงเพราะมันไม่ต้องใช้เครื่องมือหนักมากซึ่งคนมนุษย์ธรรมดาก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับ นี่คือข้อดีของหินทรายนะครับ ครับผม ให้พี่น้องได้เยี่ยมชมชัดๆนะครับ นี่คือด้าน หลังด้านทิศตะวันตกตะกี้ทางนู้นด้านทิศตะวันออกนะครับ ด้านทิศตะวันออกจะมีประตูทางเข้านะครับ คลิปนี้ผม ขอยุติเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านใดที่อยากจะท่องเที่ยว เชิญได้เลยครับ